Give it to me like.
วันนี้เราไปเที่ยวถ้ำผีหัวโตกันนะครับ นี่ครับทางลงเรือ น้ำขึ้นแล้วนะครับ หรือว่าน้ำกำลังจะลงก็ไม่รู้ ทางสะดวกสบายนะครับ เทียบเรือนะครับ
Give it to me like.
ครับกำลังจะไปถ้ำหัวโตนะครับ นี่ครับบรรยากาศโดยรอบนะครับ นี่บังเริ่มแล้วครับ เสียงเฉาดีไหมครับ เสียงเฉาดีครับ นี่ครับ เรือไปถ้ำผีหัวโตนะครับ นี่ครับกัปตันครับพ่อหยาดนะ นี่ครับ เป้าหมายของเรานะครับ
Give it to me like. Give it to me like.
นี่ครับอุทยานถ้ำหัวโตนะครับนี่ ถึงท่าเทียบเรือแล้วนะครับ บรรยากาศ สบายสบาย เหมาะแก่มาพักผ่อนนะครับ ทางขึ้น สะดวกสบายนะครับ
Give it to me like.
การมาเที่ยวนะครับนี่ข้อควรปฏิบัตินะครับ ไปแหวกไปดู บรรยากาศนะครับ ผีหัวโต ถ้ำผีหัวโต นะครับบรรยากาศ เที่ยวได้นะครับ โอ้ยชนเลยครับ
Give it to me like.
บรรยากาศดีใช่ไหมครับ ช่างเลิศพาเที่ยวนะครับวันนี้ ทำงานเหนื่อยทั้งอาทิตย์ก็เที่ยวกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินเที่ยวนะครับ นี่ครับบางบอกว่ามีสัญลักษณ์ ภาพโบราณอยู่นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ
Give it to me like.
ลองหันมาอยู่ไหนครับนี่ครับ นี่ ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นะครับ ไม่มีใครสามารถบอกได้นะครับ นะครับ แต่ก็นานพอสมควรนะครับ เห็นที่บังเขาบอกมานะครับ ข้อมูลนี้เดี๋ยวผมหาให้ นะครับเป็นไงครับสวยใช่ไหมครับถ้ำ บรรยากาศดีครับลมโกรกดีครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะครับของเมืองกระบี่นะครับ นี่ครับ เป็นหินงอกหินย้อยนะครับ เกิดมาจากน้ำนะครับน้ำ
Give it to me like.
นะครับ นี่ครับ นั่นนะครับ บางก็บอกว่าข้างบนมีนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ นี่ เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ นั่นนะครับ การแล้วที่เขาทำไว้นะครับ ไปตรง นี่ครับ วัน เรามาวันอาทิตย์กันนะครับแต่ว่า คนไม่ค่อยมีนะครับ
Give it to me like.
ปกตินักท่องเที่ยวจะเยอะเลยนะครับ นี่ครับ เป็นเขตอุทยานจังหวัดกระบี่นะครับ ยังไง สวยใช่ไหมครับ มาทำให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ว่า เมืองไทยยังมีที่สวยๆนะครับ ที่ถ่ายรูปสวยๆ จุดเช็คอินนะครับ มีมากมายนะครับ ผมมาจากภูเก็ตก็มาเที่ยว ชมธรรมชาติพักผ่อนด้วยนะครับ
Give it to me like.
สวยใช่ไหมครับ ครับ นี่ครับหินงอกหินย้อย เกิดจากธรรมชาตินะครับ อันนี้ไม่ใช่คนทำนะครับ เกิดจาก ของน้ำนะครับ ผมว่าแบบนั้นนะครับ เห็นไหมครับ ธรรมชาติสร้างสรรค์นะครับ นี่ครับ เพื่อนๆท่านใดยังไม่เคยมานะครับ เชิญนะครับ
Give it to me like.
ดี น่ากลัว พอได้อยู่นะครับ เป็นหินปูนนะครับ เป็นเหมือนซีเมนต์เลยนะครับ
Give it to me
ธรรมชาติสร้างสรรค์นะครับ เป็นหินย้อยนะครับ สวยงาม นะครับ มาอีกถ้ำหนึ่งแล้วนะครับ สวยงามครับ
Give it to me like.
ธรรมชาติสร้างสรรค์ นะครับ ดูครับ เป็นหินย้อยนะครับ ค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์นะครับ อุทยาน ช่วยเลย ตัดเฟื่องออก เดี๋ยวเราขึ้นไปจุดชมวิวกันนะครับ นี่ครับ อลังการมากนะครับ อลังการมากครับ ถ้ำผีหัวโตนะครับ ยุงเยอะนะครับ ใครมาต้องพายากันยุงมาด้วยนะครับ ดังนั้นก็ต้องเป็นพวกสเปรย์หอมนะครับ ยุงเยอะมากเลยนะครับ ช่วงนี้ไข้เลือดออกระบาดอยู่นะครับ อยู่ในถ้ำอยู่ใน อุทยาน อยู่ในป่าโกงกางนะครับ ตามผนัง ของถ้ำนะครับ จะมีรอยประติมากรรมบางอย่าง ที่คนโบราณทำเอาไว้นะครับ งดงามครับ เพื่อนเห็นใช่ไหมครับ เดี๋ยว กังวลหิน โชคไม่ดีแผ่นดินไหว หล่นลงมาใส่กลางกระหม่อมนะฮะ ได้พาไปหาหมอกันไม่ทัน <laughs> ครับ นี่ครับ เป็นไง สวยใช่ไหมครับ ยุงเยอะมากเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปจุดชมวิวกันดีกว่านะครับ อุทยานทำไว้ให้อย่างดีเลยนะครับ มีบันไดขึ้น แบบง่ายๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ หินงอกหินย้อยสวยงามนะครับ ตามผนังนะครับ จะเป็นคล้ายๆประติมากรรมของคน โบราณนะครับ ผมว่าแบบนั้นนะครับผมมองแบบนั้นนะครับ นี่ครับ ความน่าทึ่งของถ้ำนะครับ ใครไม่เคยมานะครับเชิญนะครับ มาเป็นหมู่คณะก็ดีนะครับ สวยมาก
Give it to me like.
งดงามมากนะครับ ดีกว่านะครับจุดชม โอ้อลังการมากนะครับ สวย นี่ นะครับ ดูครับเพื่อนๆ อุทยานนะครับ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับอุทยาน เสียง เลไล จักจั่น มากมายเลยครับ ดูครับ
Give it to me like.
ประติมากรรม เราลงไปด้านล่างกัน นี่
Give it to me like.
เดี๋ยวเราจะเดินไปอีกถ้ำหนึ่งนะครับ อ๋อต้องนั่งเรือครับไม่ได้เดินนะฮะ นี่ สมบูรณ์มากนะครับ
Give it to me like.
ทีนี้ แสงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็เลยทำให้ถ้ำมืดนะครับ แต่ก็ได้นะครับวันนี้วันฟ้า มืดฟ้ามัวดินนะครับ มาเที่ยว ฤดูฝน นะ แต่ก็ยังได้อยู่นะครับภาพ ยังไงก็เชิญชวนเพื่อนๆนะครับมาเที่ยว กระบี่นะครับถ้ำผีหัวโตนะครับ สวยงามจริงๆครับอยากจะบอกเลยนะครับ งดงาม แบบธรรมชา ธรรมชาตินะครับ ผู้นำเที่ยวบังนะครับ ใจดีมากนะครับ บังก็ถามหาบังแอนได้นะครับ บังแอนพาเที่ยว พาขับเรือเที่ยวตามถ้ำนะครับ เดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆอยากจะรู้จักกับบังแอนนะครับ บังแอนซีฟู้ดนะครับนี่ครับ นี่สุดหล่อเราเลยครับบังแอนซีฟู้ดนะครับถามหาได้นะครับ บังแอนใจดีมากนะครับ เสียดายนะครับเมื่อกี้มีนาคด้วยแต่ว่าเราถ่ายไม่ทันนะครับ น้ำว่ายข้ามน้ำกันเป็นครอบครัวเลยนะครับ นี่ครับ สมบูรณ์ครับสมบูรณ์สมบูรณ์มากผมขอบอกเลยครับสมบูรณ์ มาท่องเที่ยวกันนะครับออกมาเที่ยวท่องเที่ยวกันเยอะๆเลย ป่าโกงกางก็สมบูรณ์นะครับอุทยานก็ใจดีนะครับ ใจดีนะครับอุทยาน นี่ครับอัตราการเข้าอุทยานนะครับประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่ออีกถ้ำหนึ่งนะครับ น้ำเริ่มลงแล้วครับนี่ช่วงนี้น้ำใหญ่ด้วย นะครับ
Give it to me like.
นี่ครับ ถ้ำลอดนะครับ เป็นไง สวยงามครับ นี่ครับ
Give it to me like.
งดงามอลังการนะครับ บังพาเที่ยวนะครับ บังแอน นี่ครับหินยอก หินย้อยนะครับ ดูครับเพื่อนๆ โอ้งดงามมากครับ งดงามจริงๆครับ นี่ครับบังแอน สุดหล่อผมนะครับพานำเที่ยวนะครับ
Give it to me like.
ดูครับ สวยใช่ไหมครับเพื่อนๆ ลอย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  บ้านผมเรียกว่าลอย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 นะครับ ครับ
I love you.
บังควาดหางแล้วนะครับ บังควาดหางครับ ด้วยความชำนาญนะครับ ดูครับป่าโกงกาง ผมขอบอกเลยนะครับป่าโกงกางสมบูรณ์มาก เราไปต่อกันด้านในกันดีกว่าครับดูครับประติมากรรม ของธรรมชาตินะครับ ค่อนข้างที่จะงดงาม เป็นไงนี่ครับ สวยใช่ไหม สวยใช่ไหม นี่ครับ เขาเรียกว่าถ้ำลอดนะครับ สมบูรณ์มากนะครับ คนไม่มีเมียน่ามาอยู่นะครับ แต่คนมีเมียแล้วห้ามอยู่นะครับ จะเหงานะครับ
Give it to me like.
งดงามอลังการนะครับถ้ำลอด เราช่วยกันมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ เมืองไทยครับ ยังมีที่เที่ยวให้เราเที่ยวเยอะแยะเลย ครับ บางอัด200แล้วนะครับบางเริ่มอัด200ครับน้ำกระจายแล้วนะครับ
Give it to me like. I love you.
บางพากลับแล้วนะครับ สมบูรณ์ครับป่าโกงกางสมบูรณ์มาก
Give it to me like.
ครับ มีชาวบ้านตกปลานะครับน่าจะเป็นพวกปลากดปลาดุกทะเลนะครับ
I love you.
Give it to me like. I love you.
บรรยากาศดีมากนะครับ ผมเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ ให้ออกมาเที่ยวกันนะครับ นี่จังหวัดกระบี่นะครับถ้ำหัวโตกับถ้ำลอดนะครับ บรรยากาศดีมาก จริงๆต้องพายเรือแคนูนะครับ แต่ตอนนี้น้ำเชี่ยวนะครับ ก็เขาไม่อนุญาตให้พายนะครับอุทยานขี้เกียจตามนะครับ ใครไม่เคยมาเชิญนะครับ อาหารก็อร่อยนะครับ ก็ยังมีธรรมชาติหลงเหลือให้เรา ดู ประมาณนี้นะครับ มีร้านอาหารนั่งกินอาหารด้วยนะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านใด มาเที่ยวถ้ำหัวโตกลัวไม่มีอาหารทานนะครับ นี่ครับร้านอาหาร มีแพ นั่ง ชมนก กินข้าวทานข้าวนะครับ เชิญครับ นี่ครับแม่ค้าเชิญแล้วครับ น่าเที่ยวมากนะครับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ เชิญชวนเพื่อนๆนะครับ ไทยช่วยไทยนะครับ